นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรวมถึงคณะรัฐมนตรีลงพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันประกอบด้วยจังหวัดระนอง พังงา กระบี่ ภูเก็ต ตรัง และสตูล เพื่อติดตามความคืบหน้าโครงการสำคัญของรัฐบาลและปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ โดยเฉพาะการติดตามการก่อสร้างโครงการสะพานเศรษฐกิจเชื่อมฝั่งทะเลอ่าวไทยอันดามันหรือแลนด์บริดจ์ซึ่งรัฐบาลให้ความสำคัญกับกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันเพราะแต่ละจังหวัดมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายและได้วางโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออำนวยความสะดวกต่อการเดินทางและรองรับนักท่องเที่ยว เริ่มต้นที่ภารกิจของนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดระนองตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาสักการะศาลหลักเมืองระนองและอนุสาวรีย์พญาดำรงสุจริตมหิศรภักดี ณ ศาลหลักเมืองระนอง ติดตามบรรยากาศจากพนิษฐ์นาถขวัญแสนสุข
นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเดินทางถึงจังหวัดระนองแล้วโดยก่อนเริ่มปฏิบัติภารกิจลงพื้นที่ตรวจราชการได้สักการะศาลหลักเมืองระนองและอนุสาวรีย์พระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดีหรือคอซูเจียงที่ศาลหลักเมืองระนองโดยมีอาสาสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.รวมถึงตัวแทนชุมชนด่านท่าเมืองมาให้การต้อนรับและมอบดอกไม้ให้กำลังใจนายกรัฐมนตรีทางนี้ศาลหลักเมืองจังหวัดระนองเทศบาลเมืองระนองได้ริเริ่มโครงการก่อสร้างศาลหลักเมืองขึ้นในปีพ.ศ. 2530 เป็นอีกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเมืองระนองที่ชาวจังหวัดระนองสักการะบูชาและเป็นหลักยึดเหนี่ยวจิตใจขณะที่อนุสาวรีย์พระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดีหรือคอซูเจียงสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดีเจ้าเมืองระนองผู้ทำคุณประโยชน์ในด้านการทำเหมืองแร่และอากรดีบุกแก่บ้านเมืองและท้องถิ่นปัจจุบันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ชาวระนองและบุคคลทั่วไปนิยมมาสักการะนายกรัฐมนตรีระบุว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่อย่างเป็นทางการครั้งที่2มีจังหวัดระนองเป็นเป้าหมายเพราะเป็นหนึ่งในจังหวัดที่จะมีบทบาทสำคัญมากในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยโดยโครงการแลนด์บริดจ์จะมาสร้างอาชีพสร้างรายได้และพัฒนาพื้นที่ให้คนในพื้นที่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนจากนั้นนายกรัฐมนตรีติดตามประเด็นการค้าผ่านแดนแรงงานข้ามชาติวิธีการศุลกากรและประมงและพบปะผู้แทนชาวประมงในการแก้ไขปัญหา IUU ณ ท่าเรือระนองเกาะสองก่อนที่ช่วงบ่ายจะลงพื้นที่ติดตามโครงการแลนด์บริดจ์ณอุทยานแห่งชาติแหลมสนอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนอง ปรินาถขวัญแสนสุขรายงาน